จาคะ การเสียสละการแบ่งปัน การให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่การวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ถ้าเรามีการให้โดยที่เรา วางจิตแบบอื่นเนี่ย พระองค์ตรัสสอนกับสารีบุตรว่า เราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ส่วนใหญ่จาคะการเสียสละการให้ของเราเนี่ย มีการวางจิตหลายแบบ ดังนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทาน โยมจะทราบว่าการวางจิตในการให้ทานนั้น มีค่อนข้างมาก พระศาสดาตรัสบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ การวางจิตแบบนี้ จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะ กลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ เราให้ทานแบบไหน หวังผลกันไหม มีจิตผูกพันไหม มุ่งการสั่งสมหรือเปล่า ปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ พวกนี้ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะนี่คือผลใหญ่แค่นั้น แต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี นะ เป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยนะ ไม่ว่าเราจะวางจิต แบบอื่นเช่นว่า คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า หรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ เชื่อว่าในข้อที่ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจนี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกัน นะให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอ แค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ไม่ได้ความเป็นอริยะ ดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามาเสพคบคำของพระศาสดาเราจะไม่ รู้สัจจะความจริง ว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้อง คนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วย คนวางจิตไม่ถูกยังไม่ได้ความเป็นอริยะยังเป็นปุถุชนอยู่เลย ทั้งที่มีการให้เหมือนกัน นะ ดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์ สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม นี่คือสิ่งที่เราไม่ ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อน ว่าแม้แต่การให้ทานนั้นเป็นอริยบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้อง เป็นถึงอนาคามีนะ บางทีเราก็ไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังกันมาว่าเป็นอริยบุคคลเนี่ยยากนะ ก็พูดกันไป แต่ไม่ได้ มาดูว่าพระศาสดานั้นตรัสไว้อย่างไร การวางจิตละความตระหนี่ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ เราไม่เคยวางจิตแบบนี้ เราลองคิดดูว่าเรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเราจะวางจิตละความตระหนี่เราจะทำยังไง ก็ไม่ง่ายนะ วิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่าโยมหวังผลเมื่อไหร่ หรือคิดในแง่มุมที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทำตามประเพณีปู่ย่าตายายตัดความคิดนั้นไปซะ เดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการละความตระหนี่อันเป็นมลทินเอง นะ ดังนั้นในการคิดทุกแบบ วางไปซะ <coughs> มันจะมีการวางความคิดอีกหลายอย่าง เนี่ยถ้าใคร ได้หนังสือเรื่องทานไป พระองค์บอกว่า คนบางคนเนี่ยหวังได้จึงให้ทาน นะ ภิกขุทั้งหลายการให้8ประการเหล่านี้มีอยู่8ประการอย่างไรคือ 1. บางคนหวังได้จึงให้ทาน ให้ทานเพราะหวังได้ นะลองดูจิตตัวเอง ในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหม อย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัว นะอันนี้ก็มี ลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะ การให้ทานของเรามีหลายแบบ 3. บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว เขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบ นะ 4. พระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่า <coughs> เขาจะให้เราตอบแทน อันที่ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดี อันที่หก บางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่า เราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่า อีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะ เมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป พวกนี้อยากได้ชื่อเสียงนะ ก็เลยให้ทานเห็นไหม โยมลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมดนะ เวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไป เราจะให้ทานเพราะเราจะละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต เรามีมากแล้ว เรารู้สึกว่าหวงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังหวงอยู่ ละเลยสละละความตระหนี่นะ ทุกครั้งที่มีการให้ พระองค์เรียกการให้ทานแบบนี้ว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิต พระองค์มีตรัสบอกอีกนัยยะอีก บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน พวกกันก็เลยให้ทานเขาชวนเราก็ให้นะ บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลัว เยอะมากเลย นะ มีการให้ทานในลักษณะแบบว่า ผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรา มาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทาน เอากินข้าวกันไหมเอาผลไม้เอาอะไรต่ออะไรมาต้อนรับกับสู้นี้ให้ทาน นะ ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ญาติพี่น้องเราจะไปเอาเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ย เท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทาน เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลย มีการสละมีการละ การให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหม เราจะหิ้วกระชงกระเช้าผลหมากลากไม้เอาอาหารไปให้ คนป่วยนะ นี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> ให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพง ไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีข่าวว่า โอ้เขากำลังเกิดทุกข์พิกภัยนะเราก็เอาให้ทานกันนะ นี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้นะ ดังนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ เราให้ทาน เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โยมมีการให้ทานแบบนี้บวกกับ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สี่คุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว ตรัสไว้กับช่างไม้ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ แล้วก็มีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ โยมเป็นโสดาบัน อันนั้นโสดาบันเนี่ยมีหลายนัยยะนะ ไปดูกันดีๆ รวบรวมไว้ให้แล้ว50กว่านัยยะ เวลาบอกว่าโสดาบันยากหรือง่ายอย่าไปนั่งคิดเอง ต้องดูว่าพระศาสดาตรัสไว้อย่างไร50กว่านัยยะในการตรวจสอบ ความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเอง